สิ้นสุดการรอคอย ที่ทุกคนต่างรอคอยมาถึง 3 เดือน กับเหรียญไตรมาส 67 ที่ปลุกเสกโดยสุดยอดพระเกจิอาจารย์ ผู้เรืองเวทวิทยาคมที่ยังคงดำรงสังขารอยู่ในปัจจุบัน ยอดเกจิสายเหนียว หลวงปู่บุญมา โชติธรรมโม สำนักสงฆ์เขาแก้วทอง อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี อธิษฐานจิตทุกคืน ทุกวันด้วยตัวเอง เป็นเวลา 3 เดือน และวันนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2567 ทีมงานได้อัญเชิญเหรียญไตรมาส 67 ลงมาเพื่อเตรียมให้ศิษยานุศิษย์ได้เช่าหากัน เหรียญไตรมาส 67 เป็นความตั้งใจของคุณวิน ธนินวัฒน์และคุณปิยะ คนทำพระ
วัตถุประสงค์ในการสร้างเหรียญไตรมาส 67 ก็เนื่องจากว่าหลวงปู่ต้องการทุนในการสร้างพระอุโบสถ เราก็อยากจะร่วมบุญกับหลวงปู่ขออนุญาตหลวงปู่ในการจัดสร้างเหรียญไตรมาส 67 ก็ด้วยความตั้งใจแล้วก็เป็นรุ่นแรกของผมนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับแล้วก็กับพี่ปิยะนะครับผมก็ปรึกษากันนะครับว่าจะช่วยหลวงปู่ในการสมทบทุนยังไงครับก็เลยคือตั้งใจเลยครับว่าตัวนี้คือเหรียญไตรมาสนี่ก็คือหลวงปู่เมตตาในการปลูกเสก3 เดือนนะครับตัวของเหรียญนะครับแล้วก็เนื้อนี่ก็ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับการควบคุมการผลิตก็จากพี่ปิยะนะครับผม
นี่ถือว่าเป็นเหรียญที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ ด้วยความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่บุญมานั้น เป็นที่กล่าวขวัญในจังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดใกล้เคียงอยู่แล้ว เพราะวัตถุมงคลที่ปลุกเสกโดยหลวงปู่ที่มีประสบการณ์มากมาย เรื่องคงกระพันชาตรี แขวคลาดปลอดภัย หรือจะเป็นด้านเมตตามหานิยมค้าขาย โชคลาภ
อยากให้ทุกคนมาช่วยทนุบำรุงของศาสนานะครับก็สมทบทุนเพื่อให้อุโบสถของหลวงปู่วัดหลวงปู่เสร็จสิ้นนะครับเหรียญไตรมาส 67 นะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มีด้านพุทธคุณนี่ถือว่าพร้อมหมดนะครับเรื่องหลวงปู่ปลุกเสกเองถึง3 เดือนนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญที่หลวงปู่เมตตาด้วยแล้วก็ตั้งใจในการปลุกเสกให้ด้วยนะครับตอนนี้ครับ